โอ้ เพื่อนนายพาฉันมาใหม่เนี่ย ตอนนี้โรคมันระบาดนายต้องพาฉันมาไหมเนี่ย เอาหน้ามาเถอะนะ มันดีนะ ดีบ้าอะไรของนายหรอก อี อุ้ยใจเย็นดิอ่าโรคระบาดเนี่ยดีมากเลย หมดที่ปล้นธนาคารเอ้ยไม่ใช่ปล้นธนาคารโอ้ยแหลกแหลกแหลกไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปมาจากปล้นทีวีสักหนึ่งเครื่องนะโอ้ ทีวีทั้งหนึ่งเครื่องบ้านไม่มีนะ ต้องการอีกอันหนึ่งนะนี่ต้องการทีวีไปกันไปกัน ทีวี น่าใจเหลือเกิน อืมทีวีน่าใจเหลือเกินนะเนี่ย โอ้ย <gasps> โทรศัพท์สองเครื่อง นี่ไงโทรศัพท์สองเครื่องหยิบมาโอ้โอ้ของหรูเนี่ยรู้แล้วเนี่ย โอ้ย นายไม่รอเราเลยอ่ะไปด้วย โอ้เออ ขึ้นไปหยิบโทรศัพท์ อืม สับโทรศัพท์โคตรเก่าเลย ใช้ใช้ไปเถอะนะ รุ่นใหม่แล้วเนี่ย ใช่ รุ่นโนเกียนะโอ้โห โนเกียเลยใช่ใช่ใช่ อันมันเก่ามากเลยเนี่ย โนเกีย ลองโทรดิฮัลโหลฮัลโหล อืมก็ดูเหมือนกัน ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลเอ้ยเอ้ยเสียงใครอะเสียงใครอะ <gasps> มันติดต่อกันได้ wow มันติดต่อกันได้นะ โอ้ ฮัลโหลฮัลโหล โอ้ฮัลโหลฮัลโหลโอ้ my god ดีเหลือเกินนะเนี่ย โอ้ฉันคือผีดิบฉันมากินตับแกโอ้เอ้ยผีดิบผีดิบฟังโนเกียใช้เลย ยาโนเกียฟังโนเกียใช้เลยผีดิบตายซะเพราะโนเกียนี่ โอ้โหมีปลาโนเกียปลาแขนตัวเองชัดๆโนเกียนี่นี่นี่เอาโนเกียทุบเลยนี่ นี่นี่อ้ออู้เจ็บเหลือเกินอ้าอ้า โอ้โหโนเกียทุบคอขาดเลยนี่ โอเคโอเคโอเคปิ้ง โอเคช่างมันช่างมันนี่โทรศัพท์โอ้โหเล่นหนาใช่จริงๆชอบมากเลยเนี่ย โอ้ชอบมากเลยชอบมากเลยเนี่ย อืมเอาล่ะเรากลับบ้านกันเถอะนะฉันก็ว่างั้นแหละ ฉันว่างั้นนะกลับบ้านกันเถอะอืม ฉันว่าเออ ฉันว่า เราน่าจะไปปล้นจะเครื่องนะ เอา เอาไปให้เจ้าบักปองกับบักทองนะ นายคิดอย่างนั้นเหรอถึงเหนือ ใช่ มันจะดีมากเลยแหละมันดีเพราะมันดีใจไงอ่ะ นั่นโอเคโอเคไปหากัน ไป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  go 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 โอ้ว้าวอ้าวไปดู ไปสิมา ไม่ไปดิ อ้า อ๋ออ๋อเธอคือผีดิบ โอ้ยฉันไม่มีแรงลูกช่วยฉันด้วยปักก็ตอม อ๋อ ไม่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 นี่ไหนก็เจอโนเกีย เออ จิ้ม ไม่ต้องจิ้มต่อยเลย แล้วก็นี่นี่ถอยออกมาแล้วก็ โนเกียทุบอ้อโคตรหยิบเหลือเกิน ก็อ่ะ โนเกียทุบ ไม่ อ้อคอหัก นี่โนเกียทุบอ้อแขนขาดขาขาดเลยอ่าโนเกียแข็งแกร่งทุกอย่างนี่ไงเจอแล้ว มาหยิบกลับบ้านกัน คุณเอาอะไรไหมผมเหรอครับ เฮ้ยทำไมต้องทำเสียงงี้เลยเนี่ยโอ้ย นาย นายดูในไอ้นี่ดิ อะไรเหรอ นายลองดูดิ โอ้ยใบไม้หักโอ้โหโทรศัพท์ใหม่ว้าวจริงเหรอจริงเหรอ ไอ้ดึงออกมาดึงออกมา ช่วยด้วยไม่ต้องช่วยมันหรอกดูดิโอ้จริงด้วยโอ้ดีใจมากเลยโอ้อ้า นาย โอ้ยโง่กันจริง นายว่าไอ้พวกนั้นมันโง่ไหม ถ้าก็ว่างั้นแหละ